สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
ครับสวัสดีครับครับเออพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าพี่ชื่ออะไรแล้วพี่เรียนที่ไหนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเหยินโจ๊กเกอร์ Fight Club Thailand ครับ จบมาจากรุ่งเรืองอุปถัมภ์ครับ
โรงเรียนอุปถัมภ์นะครับคือเออได้เห็นเอาเอาเริ่มแรกของพี่เออพี่เหยียนก่อนนะ
ครับผม
พี่ก้าวเข้ามาในสู่เส้นทางของอันนี้เขาเรียกว่าไฟขับใช่ไหม
มวย มวยข้างถนน
อ่ามวยข้างถนนได้ยังไง
ก็มาจากฟลุกๆครับ จับพลัดจับผลูมาชกอะไรเงี้ย คือ Fight Club เขาเปิดรับสมัครเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับผม
แล้วเราก็สมัครมาไม่คิดว่าจะติดหรอก เพราะว่าคนสมัครเป็นพันเขาเอาแค่สามสิบคน
สามสิบคือพี่เหยียนนี่สมัครตอนปีพศไหนจำได้ไหมที่ทำให้เราแบบว่า
ตอนนี้มันพศไหนนะ
อ่าหกเจ็ดครับพี่
ก็หกห้า
หกห้าใช่ไหม
หกห้า ใช่ครับ
หกห้าไอไอตอนนั้นที่พี่เหยินเข้าสู่วงการมวยข้างถนนเนี่ย อ่าคู่ชกคนแรกของพี่ใครอ่ะ
คือพับหล่อครับ ชื่อพับหล่อ ยังจำได้ไม่ลืม <laughs> ใช่ฮะ
ใช่ป่ะ อ๋อคือไอคนนี้คือเป็นจุดประกายแล้วป่ะ
ก็ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้จุดประกาย ก็ทีแรกกะว่าจะชก แล้วก็คือก็ปล่อยตัวเลิกไป
ครับ อ๋อ
แต่ที่จุดประกายจริงๆก็คือพี่ตะยมทูต
พี่ตะยมทูตพี่ตะยมทูตนี่ปีไหน
ก็ปีนั้นแหละฮะ
ก็ปีหกห้านั่นเลย
ใช่ครับ ใช่
อันนี้เออในปีหกห้านี่พี่ต่อยไปกี่เออกี่คู่ที่มี
ก็ อ่า ที่แบบพีคๆดังๆเลยก็ประมาณสามคู่
อ่าใช่ใช่
สามคู่ สี่คู่ก็มีพี่ตะ
ครับ
เจมลี
ครับ
อ่า แล้วก็ อ่า พี่เหน่งโจ๊กเกอร์
เอาพี่หนึ่งจ็อกเกอร์เหมือนกัน
แล้วก็พี่เบนซ์มือกระดูก
อ๋อพี่ไม่รู้อ๋อแต่พี่ตานี่เขาเสียไปแล้วเนี่ยใช่ป่ะอ๋อพี่ตาเสียไปแล้วแล้วไอคือไม่ได้มีคนแนะนำแต่เราอยากมาเอง
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วทำไมพี่เดี๋ยวนี้พี่ยึดเป็นอาชีพป่ะ
ก็ถามว่ายึดเป็นอาชีพไหม ก็ ก็เป็นหนทางรายได้เราที่เราจะหาเงินเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้
โอ้โห
ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
เป็นอาชีพหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วคือมันดียังไงพี่ลองบอกให้น้องๆเผื่อใครที่ชอบเกเรแล้วมาเออเหมือนพี่อ่ะคือคือคือพี่แนะนำหน่อยดิ
อ่า ส่วนตัวมันก็ทางเวที Fight Club Thailand เนี่ย ก็เป็น เป็นที่ปลดปล่อยสำหรับวัยรุ่นแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยากจะชกมาก แต่มันไม่สามารถที่จะไปอาชีพได้ ไม่สามารถที่จะไปอยู่บนเวทีได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เวทีนี้ก็เป็นที่ตอบโจทย์ครับ
อ๋อได้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วผมถามพี่หน่อยเพราะผมก็เออเห็นพี่อยู่เหมือนกันนะ พี่ต้องซ้อมเหมือนนักมวยตัวจริงเลย การซ้อมพี่ซ้อมเหมือนมวยเออแบบว่ามวยเวทีราชดำเนินเลย
ใช่ครับ ใช่
คือเออคือเราต้องซ้อมอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ต้องซ้อมเพื่อว่า บางทีแค่ สาม นาทีบางคนมองว่าแบบไปยังไงก็ชกได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ที่จริงมัน
ครับ
มัน มันเหนื่อยมาก บางคน บางคนตายด้วยแรงตัวเองเยอะแยะไป
อ๋อ
ไม่ได้โดนอาวุธคู่ต่อสู้เลย
อ๋อ เริ่มสามทีเริ่มแรกนี่ก็เอาแรงใส่ไปเลย
ใช่ครับ
อืม แล้วแล้วคู่ชกของพี่เออพี่เหยินเนี่ยใช่ไหม ใครน่ากลัวสุด
โอ้
อ่าเอาแบบน่ากลัวแบบว่าที่พี่แบบต้องเอ้ยคือเราประมาทไม่ได้นะเราเออเราต้องซ้อมก็เหมือนเออ
ของผมก็พี่เหน่ง โจ๊กเกอร์เนี่ยแหละ
เออเหรอ ออกไปว่าออกคนนี้แน่นอนเลย
น่า น่า ก็น่ากลัวมาก
อ๋อออกคนนี้น่ากลัวสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้พี่ยังต่อยกับกับพี่เหน่งวะ
ทุกวันนี้ไม่ได้ต่อยครับ เพราะว่าพี่เหน่งก็ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
พี่อ๋อพี่เหน่งก็ไม่ได้ต่อยเลย
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้มีใครมาต่อยกับพี่มั่งอะที่พี่แบบว่า
ก็หาตัวหาตัวยากครับ
ได้หมดอะ พอหาตัวยากเลย
หาคู่ยากที่แบบว่าจะเหมาะสมกับเรา บางทีเก่งเกิน เก่งเกินก็โปรโมเตอร์ก็เขาก็ไม่จัด
พอเขารู้
อาใช่ครับ
ใช่ป่ะ อ๋อนี่มันก็เป็นผลเสียเออเออเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
คือว่าเราคือว่าถามพี่อีกนิดนึงคือพี่พี่ไปทุกที่เนี่ยเหมือนว่าเราอยากจะแบบเออ ได้ไปต่อยทุกที่แต่จริงๆพอไปแล้วมันเราไม่ได้ต่อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่ามันไม่มีคู่ต่อสู้ให้เรา
ใช่ครับ จะมีแต่ละทีมันก็อาจจะเป็นไฟต์ใหญ่เลย
อ๋อเกินน้ำหนักเลยปะ หรือว่าเขาวัดน้ำหนักหรือว่าเขาวัดตัวพี่โทษทีไอ้มวยข้างถนนผมไม่ค่อยรู้อ่ะ
อ่าน้ำ น้ำหนักครับ น้ำหนัก แล้วก็จะต่อยแต่ละทีก็คือแบบไฟต์ใหญ่จัดกันมีคนดูเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะนาน
ครับ
ๆ ทีที่จะได้ชก
แล้วเขาให้พี่ยังไงอ่ะ ค่าค่าตัวอะไรเงี้ย
อา แล้วก็ สาม นาที หมื่นหนึ่ง สองหมื่น ประมาณนี้ครับ
โหสุดยอดเลยนะ
ก็ค่าตัวค่าตัวของข้างถนน
สุดยอดเลยอ๋อ ใช่ป่ะอืม
ใช่
และอันนั้นเข้าเรื่องเลยว่าคือเวลาพี่ต่อยมวยเนี่ย พี่ต้องมีไอ้เครื่องยึดเหนี่ยว พี่เอายึดอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวอะเครื่องรางของขลัง
ก็ จะมีของหลวงพ่อพัฒน์ครับ เจ็ด เจ็ดแปด องค์ ห้อยคล้องคอ
พ่อพัดวัดวัดห้วยด้วนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อที่หลวงพ่อพัดที่เพิ่งเสียไปนะ
ใช่ครับ
และแต่ก่อนที่ พี่เริ่มมาต่อยมวยพี่ยังไม่ห้อยหลวงพ่อพัดพี่ห้อยอะไรอะ ครั้งแรกของพี่ที่โอ้ถามพี่นิดนึง ที่ย้อนกลับไปที่พี่เริ่มต่อยเลย พี่ยึดยึดอะไรเป็นที่เครื่องเหนี่ยวจิตใจเราอะ
ตั้งแต่เริ่มชกเลยก็มีหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยแหละครับ
พ่อพัดมาตลอดเลย
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้สายเล่นพระ
ครับ
อ่า พอ ก็ไม่ได้มีใครญาติผู้ใหญ่ให้มาเราก็คล้อง แต่เราก็ไม่รู้ว่าเพราะพระอะไรคล้องไปด้วยความที่ใจเราไม่ได้รัก
ครับ
ก็อาจจะคล้องแล้วถอด
ครับ
คล้องแล้วถอดทิ้งลืม แต่พอมา พอมาเราได้มารู้จักเอ่อเหรียญหลวงพ่อพัดอะไรอย่างเงี้ยคือสวยเราไม่ได้มองว่าเราไม่ได้มองว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพุทธคุณเขาคืออะไร
ครับ ครับ ครับ
แต่เราเรามองว่าสวยใส่แล้วเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราไม่ได้มองว่าเรื่องพุทธคุณหรือเรื่องราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าวันไหนถ้าไม่ได้ห้อยมาพี่
ใช่ครับ วันไหนไม่ได้ห้อยมา
ความมั่นใจมันขาดหายไหม
ขาดหายอยู่เหมือนกันตอนตอนชกจะจะห้อยทุกครั้งครับตอนชกห้อยทุกครั้ง
ใช่ ครับผม อ๋อให้ทุกครั้งเลยใช่ไหมฮะแล้วก็วันนี้ก็อยากให้พี่เหยียนฝากอะไรถึงอ่าคนที่ดูไฟท์คลับและติดตามพี่หน่อยว่าติดตามพี่ได้ทางช่องไหนอะไรเงี้ย
ก็ติดตามผมได้ทางช่องทาง TikTok ครับเหยินเหยินโจ๊กเกอร์ครับค้นหาไป
ครับ ครับ อ๋อครับ
เอ่อแล้วก็มี Facebook เป็นเหยินโจ๊กเกอร์เหมือนกันครับ
แล้วพี่ได้ทำเพจไหม
ไม่ได้ทำครับ
โอ้เสียดายนะผมแนะนำพี่เลยพี่น่าทำเพจนะเพจสร้างรายได้นะ
ก็ ก็จะพยายาม
แล้ว YouTube พี่ทำไหม
<laughs> ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำใช่ไหมโอเควันนี้ขอบคุณพี่เอ่อเหยินโจ๊กเกอร์มากนะครับตัวจริงนิสัยดีมากเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่าที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป